สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวิดีโอตัวนี้ AdminPong เนี่ยก็จะมารีวิว Acer Predator Helios สามร้อย นะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก gaming พรีเมียมเน้นความจริงจังอีกรุ่นหนึ่งเลยของทาง Acer เขานะครับก่อนหน้านี้เราได้รีวิวไปแล้วสำหรับ Predator Titan สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะครับซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่เน้นความบางเบาแล้วก็เรื่องของความพรีเมียมด้วย แต่ว่าในส่วนของตัวนี้ Helios สามร้อย เนี่ยจะเน้นเรื่องของความแรงลื่นเป็นหลักเลยสำหรับสเปคเต็มๆนะครับของ Acer Predator Helios สามร้อย เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เน้นความแรงอยู่แล้วนะครับเน้นความลื่นทั้งตัว ซี พี ยู การ์ดจอ RAM เอส เอส ดี นะครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของตัวหน้าจอด้วยที่เป็น ไอ พี เอส แบบ Refresh Rate หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ด้วยกัน เอาล่ะนะครับแบ่งด้วยกันออกเป็น สาม รุ่น รุ่นแรกนะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นั่นเองทำงานแบบ หก Core สิบสอง Thread ในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยก็เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับที่ได้เรื่องของความแรงความลื่นแล้วก็ภาพสวยขึ้นด้วยจากเทคโนโลยี Ray Tracing นะครับสำหรับแรมนะครับให้มาขนาด สิบหก กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ บัส สองเก้าสามสาม เมกะเฮิรตซ์ด้วยกัน ในส่วนของตัว Storage เนี่ยก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี บี นะครับ พี ซี ไอ อี ความจุที่ ห้าร้อยสอง กิกะไบต์ด้วยกันนะครับแล้วก็รองรับการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเพิ่มด้วย ในส่วนของตัวหน้าจอก็เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์เกรดสูงเลยเรียกได้ว่าทั้งลื่นแล้วก็ภาพเนี่ยสีสันสมจริงด้วย Windows สิบ แท้นะครับ ใช้งานได้ทันทีเลย แล้วก็มีเรื่องของประกันเป็นแบบ On-Site Service สาม ปีซ่อมฟรีถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็มีบริการซ่อมด่วนนะครับภายใน สาม ชั่วโมงด้วยกรณีที่เราส่งศูนย์เองนะครับในส่วนนี้แล้วก็มีเรื่องของเครื่องสำรองอีกต่างหากรุ่นแรกก็ถือว่าจัดเต็มนะครับส่วนรุ่นต่อมานะครับราคาที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดเต็มไม่แพ้กันเลย ซี พี ยู เป็น Core ไอ เจ็ด ตัวเดียวกันนะครับ การ์ดจอเท่ากับเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q RAM นะครับให้มาขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ด้วยกัน แล้วก็ Storage นะ เอส เอส ดี เป็นแบบ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ แล้วก็ราคาก็ถือว่าอัพขึ้นมาพอสมควร แต่ก็ได้อะไรที่มากกว่าหลาย ๆ ส่วนด้วย และอีกสเปคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรุ่น สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ในส่วนของตัว ซี พี ยู ไอ เจ็ด เหมือนกัน การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q เหมือนกัน RAM สามสิบสอง กิกเหมือนกัน เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนแปลงแค่ในส่วนของตัวหน้าจอนั้น ราคานะครับมากกว่านิดหน่อยอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยก็มาพร้อมการเชื่อมต่อนะครับเป็นแบบ Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ LAN อาร์ เจ สิบห้า แบบ Killer Shot Double Pro ด้วย เรียกได้ว่าเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลแน่นอนสำหรับเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ก็ถือได้ว่าสมราคานะครับ แล้วก็จัดเต็มเลยเรื่องของความเป็น gaming ตัวจริงจากทาง Predator นั่นเอง Acer Predator Helios สามร้อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ยังคงความ ดี เอ็น เอ ของ Predator แบบชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของมิติตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของตัวรูปทรงก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงนะครับกับโน้ตบุ๊กที่เป็น Predator หลายๆรุ่นเลยนะครับ ทั้งตัว Titan สามร้อย ห้าร้อย นะครับ Helios ห้าร้อย รุ่นก่อน หรือว่าแม้แต่ตัว Titan เจ็ดร้อย ก็ตาม ก็ถือว่า Acer Predator ทำได้อย่างดีเสมอมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยวัสดุตัวเครื่องเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เรียกได้ว่าผ่านกระบวนการ ซี เอ็น ซี เนี่ย cutting นะครับมาอย่างดี ทำให้ส่วนตัว finishing ต่างๆนะครับของขอบตัวเครื่องงานประกอบเนี่ยมีความเนียบเฉียบสมราคาจริงๆ ในส่วนของตัวขอบหน้าจอเนี่ยก็พร้อมกับความบางเฉียบนะครับ เท่าที่บางได้เลยเพราะว่าตัวนี้ก็เน้นความแรง ฉะนั้นแล้วนะครับจะให้มันบางเบาเกินไปอันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองสำหรับนะครับขอบด้านบนเลยเขาจะตัดมาตรงมุมตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นทุกรุ่นเลยตั้งแต่ตัว Nitro ห้า ด้วยซ้ำนะครับ ที่มองแวบแรกรู้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กของทาง Acer ที่เป็น gaming นั่นเองเอาล่ะนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวฝาหลังก่อนก็แล้วกันนะครับ ฝาหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Predator ซึ่งสำหรับซีรีส์ที่เป็นปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็จะมีการตัดคำว่า Predator ออกไปแล้วนะครับ จะเหลือแต่เพียงโลโก้ Predator ไว้เท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเปล่งออกมาเป็นสีฟ้าด้วย แล้วก็จะมีเส้นสายนะครับ บอกของเป็นเกมเมอร์นะครับ สีฟ้าเช่นเดียวกัน ดูแล้วเนี่ยเห็นแล้วเย็นเลยทีเดียวเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของบานพับซึ่งเป็นแบบแกนเดี่ยวนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรง แล้วก็ทนทานพอสมควรเลย สามารถกางได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาด้วยกัน ก็ถือว่าทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการเปิดปิดไปมาเลยสำหรับด้านหลังขอบด้านหลังก็จะเป็นช่องระบายความร้อนที่ดูแล้วดุดันจริงจัง อันนี้ก็คล้ายๆกับยานอวกาศเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าทำสวดทรงดีไซน์มาได้แบบถูกใจเกมเมอร์มากๆเลย แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับ ฟินที่แบบมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆ มีให้ส่วนตัวด้านหลังสองช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกอย่างละหนึ่งช่อง รวมกันเป็นสี่ช่องนะครับ เรียกว่าทำงานร่วมกับระบบ Cool Boost นะครับของทาง Predator ได้เป็นอย่างดีทีเดียว แล้วก็ข้างในเนี่ย heat pipe จัดเต็ม ซึ่งเดี๋ยวเราจะแกะให้ได้ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะเห็นถึงช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะขนาดใหญ่เลย ก็ช่วยดูดลมเย็นเข้าไปปุ๊บแล้วก็เป่าทางด้านหลังนั่นเองทำให้ในการใช้งานจริงๆเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยแทบจะไม่เกิดความร้อนขึ้นเลย แล้วก็จะเห็นถึงนะครับในส่วนของตัวลำโพงนะครับของทาง Acer เขานะครับทำงานร่วมกับระบบเสียงที่เป็น ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ทำให้เสียงเนี่ยไพเราะชัดเจนนะครับ แล้วก็โทนกลาง โทนแหลมนะครับ โทนทุ้มเนี่ยเรียกว่าตอบโจทย์ของคนใช้งานได้ทุกอย่างเลย ทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับในส่วนนี้ แล้วก็ถ้าเป็นการต่อหูฟังเนี่ยก็สามารถจำลองเสียงสามมิติได้อีกด้วย ต่อมานะครับสำหรับด้านในตัวเครื่องนะครับ ก็จะพบกับกล้องเว็บแคมด้านบนของตัวหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็มาพร้อมกับไมโครโฟนแบบคู่ไว้ใช้งานวิดีโอคอลเป็นหลักนั่นเองนะครับ ผ่าน Zoom ผ่านทาง Microsoft Teams นะครับ กรณีที่เราจะทำงานหรือว่าจะเล่นเกม Steam ก็ได้นะครับ หน้าจอก็เป็นแบบขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ อันนี้ก็เขียนไว้เลยนะครับ แบบสาม millisec ด้วยทำให้มีความลื่นไหลไม่มีกระตุกเลย ตั้งแต่การเล่นเกม หรือแม้กระทั่งเล่น Facebook นะครับในส่วนนี้ สีสันหน้าจอก็ต้องบอกว่ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นถึงว่ามุมมองนะครับ ไม่ว่ามองไหนก็มีความสวยงามชัดเจนไม่ drop เลย ด้านล่างของตัวหน้าจอก็จะเป็นคำว่า Predator นะครับ เอาไว้ก็ถือว่าเป็นโลโก้สีเงินที่บ่งบอกถึงซีรีส์ได้อย่างชัดเจนทีเดียว สำหรับด้านในตัวเครื่องนะครับต่อมาในส่วนของตัวชุดคีย์บอร์ดก็จะเห็นถึงคีย์บอร์ดที่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ แบ่งด้วยกันเป็น สี่ โซนนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้ผ่านทาง Predator Sense นะครับ ในการใช้งานจริงก็ต้องบอกว่าไฟสว่างสวยงามดีนะครับ และขอบเนี่ยมันจะมีลักษณะโปร่งใสโปร่งแสงด้วย แล้วก็แต่ละปุ่มเองเนี่ยก็สามารถกดได้เป็นอย่างดีนะครับ เด้งรับกับนิ้ว ทั้งการพิมพ์งาน ทั้งการเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์เกมเมอร์ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็จะไฮไลท์เอาไว้นะครับ ปุ่ม Predator Sense นะครับที่เรียกออกมาซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะไฮไลท์เอาไว้ แล้วก็ปุ่ม Navigator ที่ทางด้วย ก็จะไฮไลท์เอาไว้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามตามสไตล์ของ Predator อยู่แล้ว ในฝั่งของขอบตัวเครื่องนะครับก็จะเห็นถึงปุ่ม numpad แล้วก็ปุ่ม power นะครับในส่วนนี้ Touchpad เองก็มาพร้อมกับขนาดที่ใหญ่ประมาณหนึ่งซ่อนปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาเอาไว้ แล้วก็มีการไฮไลท์เป็นสีเงินเอาไว้ ก็ถือว่าสวยงามนะครับตามสไตล์ของ Predator หลายรุ่นเลย ต่อมาอื่นๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความชัดเจนนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือปุ่มเทอร์โบทุกๆซีรีส์นะครับ ทุกๆรุ่นครับของทาง Acer Predator เนี่ยจะมีปุ่มเทอร์โบมาให้เลยทำให้เนี่ยเรานะสามารถเร่งความแรงนะครับ overclock ในส่วนของตัว จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอไปได้อีกระดับหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าสามารถทำให้เรา โอ ซี ได้ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องวุ่นวายเหมือนสมัยก่อนและกดปุ่มเดียวปึ้งนะครับ ติดเลย แต่เราเนี่ยก็ต้องต่ออะแดปเตอร์ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะครับ อีกหนึ่งส่วนในการเรียกว่าช่วยเร่งนะครับ การระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีจริงๆ สำหรับขอบบานพับนะครับ ก็จะมีเรื่องของไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะการทำงานด้วย เช่นการชาร์จไฟนะครับ เป็นต้น ต่อมาก็จะเป็นโลโก้นะครับ ดี ที เอส นะครับ ก็เป็นเรื่องของระบบเสียงที่บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นสติ๊กเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ Gen สิบ โลโก้สีเงินแบบนี้นะ แล้วก็พร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นั่นเอง ซึ่งสเปคตรงนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ สาม ชั่วโมงนะครับ ในการซ่อมด่วนนั่นเอง เรียกว่า ไปฝากไว้ที่ศูนย์นะครับกรณีที่เครื่องมีปัญหาเนาะแป๊บเดียวนะครับไปร้านกาแฟสักพักหนึ่งกลับมารับได้แล้วนั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนะครับตัวสติกเกอร์นะครับบ่งบอกถึงฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับตัว Predator Helios สามร้อย ตัวนี้ก็แน่นอนมาพร้อมกับระบบความร้อนนะครับ AeroBlade นะครับ ทรี ดี Gen สี่ แล้วนะครับใบพัดลมเนี่ยเป็นแบบปีกนกฮูกนะครับเป็นโลหะด้วยทำให้ช่วยนะครับการทำร้อนที่ดีเยี่ยมมากกว่าพัดลมทั่วไป มีเรื่องของ Killer Double Shot Pro ทั้งตัว Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ แล้วก็ตัว LAN อาร์ เจ สิบห้า ด้วย ต่อมาก็เป็นเรื่องของนะครับการรองรับทั้งตัว เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู แล้วก็ Hard Disk ที่เป็นแบบ SATA สาม ต่อมาก็เป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ Predator Sense นะครับ Utility ที่สามารถจัดการได้หลายอย่างเลย ทั้งตัวรอบพัดลม OC ปรับไฟนะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ต่อมาก็เป็นเรื่องของระบบเสียงนะครับ ดี ที เอส เอ็กซ์ Ultra ที่บอกไว้แล้ว แล้วก็พอร์ตเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัม ก็ถือว่าหนักกว่าโน้ตบุ๊ก gaming ที่เป็นรุ่นคุ้มค่ากันละกัน แต่ก็เชื่อได้ว่าจัดเต็มเรื่องของฟีเจอร์ภายใน อันนี้ก็ถือว่าน้ำหนักเพิ่มมานิดนึง ก็ถือว่ารับได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ก็จะหนักที่ สองจุดเก้า กิโลกรัม เอาล่ะ มาดูกันต่อสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับ สามจุดสอง Type C แล้วก็ในส่วนของตัว สามจุดสอง Type A นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตัว Mini DisplayPort นะครับ ไว้เชื่อมต่อกับหน้าจอภายนอกนั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวล็อกเครื่องนะครับ มี LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type A อีก สอง ช่องด้วยกัน แล้วก็ช่องเชื่อมต่อนะหูฟังและไมค์แบบ combo สามจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง สำหรับด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกเหนือจากในส่วนของตัวพอร์ตการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เองก็มีขนาดใหญ่ประมาณนึงครับ จ่ายไฟเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน สำหรับดีไซน์โดยรวมนะครับ Acer Predator Helios สามร้อย ก็ถือว่ายังคงสไตล์ยังคงมาตรฐานที่เป็น Acer Predator Series ปี สองพันสิบ ได้เป็นอย่างดี เชื่อได้ว่าหลายๆคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กเน้นความเป็น gaming gamer แล้วก็พรีเมียมด้วยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการแกะงานอัปเกรดนะครับ Predator Helios สามร้อย ตัวนี้ต้องบอกว่าแกะได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการค่อยๆแกะหน่อย เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วยตัวโลหะนะครับ แล้วก็ตัวฝาล่างเนี่ยเป็นพลาสติกนั่นเอง ระวังแตกหัก แล้วก็ในการไขน็อตนะครับ ก็จะมีตัวท้ายเนี่ยมีสติ๊กเกอร์แปะไว้ด้วย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเจาะทะลุแล้วแกะไปได้เลย กรณีต้องเคลมเนี่ยแล้วศูนย์ถามว่าทำไมถึงแกะ เราก็บอกว่าเอาไปอัปเกรดแรมนะครับ เอาไปอัปเกรด เอส เอส ดี อะไรก็ว่ากันไปทีหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังไม่ให้แกะเสียหายเท่านั้นเอง เอาล่ะนะครับ เมื่อเราเปิดฝาขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นงานประกอบในตัวฝาเนี่ยเรียบร้อยทีเดียวนะ เรียกได้ว่ามีเรื่องของตัวเพจนะครับ cover ตัว เอส เอส ดี ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็ถือว่างานละเอียดจริงๆ ต่อมาเราจะเห็นถึงนะครับชุดระบายความร้อนขนาดใหญ่เลยนะครับ มี heat pipe พาดผ่านอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเพจโลหะ ซึ่งคอย cover ตัวที่เป็นตัว จี พี ยู แล้วก็ตัวการ์ดจอด้วย ก็ถือว่าดีประมาณนึงนะครับ ฟินก็เป็นสีฟ้านะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเห็นถึงแรมนะครับ ตัวนี้อันนี้บอกไปแล้ว เป็นรุ่น ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้แรมมา สามสิบสองกิกะไบต์ ซึ่งจะแบ่งเป็น สิบหก กิก สองแถวด้วยกันนะครับ แบบ Dual Channel เขาใส่มาให้แล้วนะครับ ถ้าใครอยากอัปเกรดอีกต้องเป็น สามสิบสองบวกสามสิบสอง นะครับ แต่ส่วนตัวสำหรับสเปคนี้ไม่ต้องอัปเกรดแรมแล้ว ต่อมาก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี บี นะครับ หนึ่งตัวด้วยกัน ขนาด หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ของ Western นะครับ อันนี้ของ ดับเบิลยู ดี ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในส่วนนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดเพิ่มเติมได้เนี่ย ก็มีส่วนตัว ฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือว่า เอส เอส ดี ก็ได้ที่เป็น SATA สาม สองจุดห้า นิ้วนะครับ ในส่วนของตัวการอัปเกรดเนี่ย ทาง Acer ก็ให้มาด้วยนะครับ สายแพร่นะครับ แล้วก็น็อตไขนะครับ ในตัวของตัวซ็อกเก็ตนั่นเอง ก็ถือว่าพร้อมสำหรับการอัปเกรดเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับ ใส่ เอส เอส ดี เอ็ม พอยต์ ทู อีกหนึ่งแถวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นถึงแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ลำโพงสำหรับการแกะงัดอัปเกรดภายในเนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ยากนะครับ ไว้อัปเกรดก็ได้ หรือว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำความสะอาดภายในเนี่ยก็สามารถทำได้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับ Predator Sense นะครับ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ Utility นะครับในการใช้งานร่วมกับตัว Helios สามร้อย นั่นเอง หรือว่า Predator ทุกรุ่นนะครับ ก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับที่คอยจัดการเรื่องของตัวการจัดการอุณหภูมินะครับ รอบพัดลมนะครับ ไฟ Overclock นะครับ เป็นต้น หน้าจอหลักก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ บ่งบอกถึงการใช้งานของตัว ซี พี ยู นะครับ จี พี ยู แล้วก็ในส่วนตัว System หลักนั่นเองก็คือ แรม นะครับ แล้วก็บ่งบอกเรื่องของตัวโปรไฟล์สีด้วยนะครับ การใช้งาน จี พี ยู นะครับ ตอนนี้ซึ่งเราไม่ได้ Overclock อยู่นั่นเอง บ่งบอกนะครับถึงตัวรอบพัดลมต่างๆด้วย ตอนนี้เราปรับเป็นแบบออโต้ มาดูที่หมวดอื่นก็ต่อเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวไฟนะครับ Lighting นะครับ เรื่องตัวไฟเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดก็สามารถปรับแบบ Dynamic ก็ได้นะครับ หรือเราจะปรับแบบ Static ก็ได้นะครับ ซึ่งจะถูกแบ่งออกกันเป็น สี่ โซนด้วยกัน อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลย บางคนอาจจะชอบสีฟ้านะครับ แบบสไตล์ Predator นิ่งๆ ต่อมาก็เป็น Overclocking นะครับ เราสามารถกดจากตรงนี้ก็ได้ หรือนะครับเราจะกดปุ่มเทอร์โบนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน มาดูกันต่อที่ตัวพัดลมนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะเห็นถึงนะครับ ตัวรอบพัดลมเนี่ยเราปรับเป็น Max แล้วตามปุ่มเลยนะครับ เมื่อเรากดปุ่มเทอร์โบไปแล้ว ซี พี ยู นะครับหมุนเนี่ยเกือบเกือบ ห้าพัน รอบนะครับ แล้วก็ตัว จี พี ยู เนี่ยพัดลมหมุนไปประมาณ หกพัน กว่ารอบเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทำงานผ่านทางพัดลมนะครับ Aeroblade ทรี ดี Gen สี่ นั่นเองเอาละลดปุ่มเทอร์โบก่อนนะครับ ปิดก่อน ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Monitoring นะครับ เราสามารถดูการทำงานนะครับ โดยรวมของตัว ซี พี ยู ได้นะครับ หรือตัว จี พี ยู ด้วยว่าทำงานเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเราสามารถดูว่ากราฟเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลง อย่างตอนเนี้ยเราเพิ่งเปิดเครื่องมาได้ไม่นานนะครับ อาจจะเปิดเกม Dota ทู ทิ้งเอาไว้เนี่ย อุณหภูมิสูงสุดของตัว ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ ส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของ System นะครับ แล้วก็บ่งบอกเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วย ต่อมาก็เป็น Game Sync นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเกมเนี่ย แล้วก็สามารถปรับค่าต่างๆ ได้เมื่อเราเปิดเกมนี้ ค่าพัดลมนะครับ ความแรงไฟเนี่ยสามารถ sync ตามเกมได้เลย สุดท้ายคือ App Center นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานเรื่องของแอปอื่นที่เกี่ยวข้องกัน อย่างเช่น XSplit ไว้ Stream นะครับ Killer Control Center ก็ไว้จัดการเรื่องของตัว Killer Double Shot Pro นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว Acer Care Center NVIDIA GeForce Experience นั่นเองนะครับ เป็นเรื่องของระบบเสียงด้วยที่เป็น ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับในส่วนตัวซอฟต์แวร์ Acer Predator Sense นะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยสำหรับการทดสอบต่างๆนะครับ Acer Predator Helios สามร้อย เนี่ยก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัว เอส เอส ดี ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าให้มาเนี่ยเป็นความจุที่สูงหนึ่งเทราไบต์ด้วยกันนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับความแรงมากๆเลยนะครับ ความเร็วนะครับในการอ่านเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ก็ถือว่าสูงสมกับเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ราคาคุ้มค่าแล้วก็เน้นความพรีเมียมด้วยนะครับสำหรับผลการทดสอบนะครับ พี ซี Mark สิบ ซึ่งเป็นการวัดค่าต่างๆเลยนะครับ ทั้งส่วนการใช้งานทั่วไปนะครับวิดีโอคอลนะครับ หรือว่าใช้งาน Word Excel นะครับ ใช้งานในส่วนของตัวที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าการทำงานทำภาพนะครับ ตัดต่อวิดีโอนะครับ คะแนนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการทดสอบนะครับในการเล่นเกมด้วยกัน ตัวนี้นะครับสเปคเป็น Core ไอ เจ็ด นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q อ่า แรม สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ด้วยกัน เราทดสอบนะครับ เจ็ด เกม เริ่มจากเกมแรกเนี่ย อาร์ อี สาม นะครับ Remake เฉลี่ยแล้วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม frame rate ด้วยกัน จี ที เอ ห้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม frame rate Battlefield ห้า อยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ Far Cry ห้า นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ก็ถือว่าทุกเกมเนี่ยเราปรับสุดหมดเลยนะครับ Best Setting frame rate ที่ออกมาแล้วก็ถือว่าทำได้เป็นอย่างดีนะครับ มีความลื่นมากๆเลย ต่อมาครับสำหรับเกมออนไลน์นะครับ อย่างเช่น พับจี Dota ทู Overwatch นะครับ แล้วก็ปรับสุดเช่นกันนะครับ พับ จี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง Dota ทู เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ในส่วนของตัว Overwatch เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็เรียกได้ว่าหน้าจอเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยสามารถขับเคลื่อน frame rate ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกมไหนไม่ถึงเนี่ยน่าว่าให้ปรับเกมนั้นเนี่ยกราฟิกลงมากลางๆหน่อยก็สามารถรันได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วนะครับ ในส่วนของความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับขณะเราเล่นเกมหรือว่าทำงานหนักๆเนี่ย ในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับร้อนที่สุดเลยนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม องศาเซลเซียส อันนี้ก็ถือว่าร้อนประมาณนึงแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ เพราะว่าเราเปิดโหมดเทอร์โบด้วย แต่ว่าเรื่องของ Aeroblade ทรี ดี Gen สี่ นี่ก็สามารถช่วยเอาไว้ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวที่เป็นการ์ดจอนะครับ ร้อนที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ องศา อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเย็นนะครับ สมกับเป็นการ์ดจอตระกูล Max-Q จริงๆ ต่อมานะครับสำหรับการทดสอบหน้าจอเรามาดูเรื่องของขอบเขตสีกันนะครับว่าสามารถแสดงได้แค่ไหน มาตรฐาน เอส อาร์ จี บี เนี่ยครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Adobe อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ สมกับเป็นโน้ตบุ๊กที่เอาไปเล่นเกมก็ดีหรือว่าทำงานก็ได้ ปิดท้ายนะครับในส่วนของการทดสอบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ต่อว่าเราปรับเป็น Power Saver Mode นะครับ เราถอยอะแดปเตอร์ออก ปรับแสงลงมา ปรับเสียงลงมานะครับ แล้วเราก็เปิดดู YouTube ผ่านทาง Microsoft Edge สามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสี่ นาทีด้วยกัน ส่วนตัวก็ถือว่าใช้งานได้น้อยไปหน่อย วิธีแก้ง่ายๆก็คือพกพาอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของแบตหมดนั่นเอง สรุปปิดท้ายรีวิวนะครับสำหรับ Acer Predator Helios สามร้อย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ตระกูล Predator นะครับที่เน้นการเล่นเกมแบบจริงๆ จังๆนะครับ ได้เรื่องของสเปคที่แรงลื่นเลยนะครับ เป็น Core ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวแรงยอดนิยมเอาไปทำงานก็ดีเล่นเกมก็ลื่นไหลมากๆนะครับ การ์ดจอเนี่ยก็มีให้เลือกตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็มีให้เลือกทั้ง สิบห้าจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วด้วย เป็นแบบ refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ แน่นอนว่าเป็น ไอ พี เอส เกรดสูง ทำให้ในการแสดงผลเนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับ เล่นเกม เล่น Facebook เนี่ยสบายตามากๆเลย และไฮไลท์เลยก็คือเรื่องของการ โอ ซี ได้ง่าย ผ่านปุ่มเทอร์โบนะครับ กดปุ่มเดียวปุ๊บ สามารถเร่งความแรงได้มากกว่าการใช้งานทั่วไปยิ่งเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เรื่องของการความร้อนเนี่ยก็เป็น Aerobase ทรี ดี Gen สี่ ด้วย พัดลม สอง ตัวนะครับ มี heat pipe จัดเต็ม แล้วก็มีช่องความร้อน สี่ ช่องในการก็ถือว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ แต่ว่าก่อนที่กดปุ่มเนี่ยเสียงอาจจะดังสักหน่อย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ปกตินะครับของ Notebook Gaming ที่เน้นความแรงเป็นหลักนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับดีไซน์ออกแบบต้องยอมรับว่าสวยงามตามสไตล์ของ Acer อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตก็มีอีกนิดนึงเช่นเดียวกัน ค่อนข้างเป็นรอยนิ้วมือเนี่ยง่ายไปหน่อยนะครับ เวลาเหงื่อเราออกมือเนี่ย แต่การเช็ดก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นทุกรุ่นเลย ก็คาดว่าเกิดขึ้นจากวัสดุนะครับ ที่เขาเน้นความแข็งแรงทนทานเป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบพ่นทรายอย่างดี ซึ่งอาจจะมีข้อสังเกตอย่างที่บอกไปแล้วคือเป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดเดียว ซึ่งถ้าใครไม่ติดอะไรก็สามารถมองข้ามไปได้เลยนะครับ เอาล่ะสำหรับ Acer Predator Helios สามร้อย ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณสูงหน่อยนะครับ ตั้งแต่ สี่หมื่นเก้าพัน ถึง ห้าหมื่นเก้าพัน ก็เน้นความจริงจังมากกว่าในฝั่งของตัวที่เป็น Nitro ห้า นะครับ แต่ก็แลกมากับความแรง ความลื่น ฟีเจอร์ โอ ซี ได้นะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าความเป็น gaming ตามสไตล์ของ Predator เนี่ยก็จัดเต็มเลย แล้วก็ถือว่าเป็น Predator ที่ราคาถูกที่สุดด้วยในสเปคที่เป็น Core ไอ เจ็ด เอาล่ะ ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆดูรีวิวตัวนี้แล้วนะครับ ชอบไม่ชอบไงก็บอกกันได้เลย หรือว่าถ้าใครเนี่ยซื้อตัวนี้มาใช้งานแล้วก็สามารถมาแชร์นะครับ มาร่วมรีวิวกันได้นะครับ ไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ เอ็นโปขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ